ครับให้ท่านพามาชม เขา ภูผานะครับ ซึ่งเขาเรียกภูผาหินปูน เขาลูกนี้มีความแหลมขึ้นไปนะครับ มีความสวยงามมากน่าดูเลย บนยอดเขาไม่มีต้นไม้เลยนะครับ ถ้าสังเกตยอดเขาอื่นนะครับ ก็จะมี นักปีนเขานะครับไปปักธงนะครับ ปักธงอยู่บนยอดเขา ลูกๆนะครับ แต่สังเกตยอดยอดนี้นะครับ มันจะแหลมขึ้นไปนะครับ ยังไม่มีธงปักนะครับ หรือว่า แต่แต่ยังไม่เห็นนะครับ ลักษณะของหิน แถบนี้นะครับ เป็นผาภูผาหินปูนนะครับ เหมือนกับ เป็นเป็นหินปูนที่ ไม่แข็งแรงนะครับ เหมือนกับ ผุพังได้ง่ายนะครับ นะครับ บริเวณ ใกล้เคียงแถวนี้นะครับ ก็จะมี เป็นเขาหินปูน อยู่เป็นลูกๆนะครับ ซึ่งธรรมชาติสร้างไว้นะครับ แต่ถ้ามองไกลๆไปก็จะเป็นภูเขาต้นไม้นะครับ ที่ เรียงรายอยู่บริเวณสอง ลำน้ำเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชลแห่งนี้นะครับ